จบกี่ทุ่มคะใกล้จบแล้วครับ พรุ่งนี้ตอนเช้าผมมี ไปไหว้พระนะครับกับผู้จัดการกับ พี่เข้มแล้วก็พี่เบนด้วย เธอน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนสนิท พักผ่อนหน่อยนะคะครับผม ทำไมหลงเสียงเธอมันเพี้ยนนะ <laughs> ผมร้องเพี้ยนนะครับร้องไม่ถึงด้วยนะฮะขอบคุณสร้อยทองครับผม หนักคอเลยทีเดียวเชียว พี่ขอเพลงลมมีต่ออีกไหมลืมได้จริงไหม เก่งที่สุดขอบคุณดอกขอขอบคุณนกครับ พระเอกยุคใหม่ต้องยูโร รักต้องยูโรนะขอบคุณครับ ขอเพลงยิ้ม ยิ้มเหรอ เล่นทุกเล่นเล่นทุกไลฟ์เลยนะเพลงยิ้มเนี่ย ไม่เบื่อครับ ตายเปล่ามาอุบลอีกไหมไปฮะ ตายเปล่า นะเพลงสุดท้ายแล้วกัน ตายเปล่า ยังไม่ตายครับยังอยู่ครับ อืมอะไรอ่ะ อี พี สิบหกพรุ่งนี้แล้วใช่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  ต้องว่ายในน้ำลำพัง ได้เห็นเธอเป็นประจำมองเธอซ้ำๆเพราะไม่สามารถขึ้นไปหา เหมือนต้องอยู่ในภวังค์เพราะหวังจะได้มีเธอมองสิ่งเฝ้าเธอนะเธอประจำที่ตรงพื้นดิน เป็นเพียงแค่ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่เพียงให้ใครเข้ามาพาดำน้ำทำไม ทั้งที่ก็รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอพี่กายให้เธอคนนี้ มันช่างรู้สึกดีแม้จะตายเปล่า ได้เพียงแค่ฝันกลางวัน ว่าเราจะได้มีกันแต่เหมือนว่าฝันของฉันจะดูไร้จุดหมาย เพราะฉันนั้นไม่เคยจำว่าเธออยู่สูงเกินไปจะทำอย่างไรก็ไม่สะถึงไปบนพื้นดิน เป็นเพียงแค่ปลาตัวน้ อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่เพียงให้เธอเข้ามาพาฉันขึ้นไป ทั้งที่ก็รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอพี่กายให้เธอคนนี้ มันช่างรู้สึกดีแม้จะตายเปล่า เพลงเพลงนี้นะครับผมได้รับโอกาสเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยไปชมกันได้นะครับตายเปล่านะครับของพี่ลามนูนนะครับความรัก ความต่าง ความหวัง โอ้โห คงมีสักวัน ที่เธอและฉัน จะได้อยู่ด้วยกัน เหมือนดังฝัน เป็นเพียงแค่ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา เฝ้ารอแค่เพียงให้เธอเข้ามาพาฉันขึ้นไป ทั้งที่ก็รู้ว่าฉันไม่อาจไปไหน แต่ขอพี่กายให้เธอคนนี้ มันช่างรู้สึกดี แม้ต้องเป็นเช่นนี้นานแค่ไหน ก็พร้อมตายเปล่า โหขนลุกเลยอะเพราะมาก <sighs> ครับผม ก็